Pop it, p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 op it.
Holy moly, moly, moly.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดCamp คลิปนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตะเกียง Coleman สองแปดห้า เอ นะครับ เจ้าตะเกียงตัวนี้เป็นตะเกียงที่ผมใช้งานประจำอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ เป็นตะเกียงจากแบรนด์ Coleman แล้วก็เป็นตะเกียงที่คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยครับ รายละเอียดเจ้าตัวนี้จะเป็นยังไง ไปติดตามดูกันเลยครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตะเกียง สองตัวนะครับ ที่ผมใช้งานเป็นประจำ เอาไปออกแคมป์ประจำนะครับ ก็คือจะเริ่มจากเจ้าตัวนี้นะครับ ตะเกียง Coleman สองแปดห้า เอ ครับ ตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็นสเปค ยู เอส เอ นะครับ ก็คือสเปคอเมริกา จะเป็นถังเทา เป็นตะเกียงแบบสองไส้ สามารถใช้น้ำมันเบนซินขาวแล้วก็เบนซินเก้าสิบห้านะครับ ไม่สามารถใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์ได้นะครับ ตัวนี้ สเปคคร่าวๆนะครับ ก็คือความสว่างตัวนี้จะอยู่ที่ เจ็ดร้อย ลูเมนนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม สามารถเติมน้ำมันได้ ห้าร้อยสามสิบ มิลลิลิตรนะครับ ก็หรือประมาณครึ่งลิตรนะครับ ตัวน้ำมันที่จะใช้เติมเต็มถังนะครับ แต่จริงๆแล้วก็เราอาจจะเติมไม่เต็มก็ได้ครับ เติมสัก สองร้อย สามร้อย มิลลิลิตรก็พอ เพื่อจะได้มีแรงดันในถังเนี่ยเยอะนะครับ ตัวตัวแสงเนี่ยจะได้สว่าง จะมีรุ่นพี่ของของเจ้าตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือ สอง อ่า สองเก้าห้า เอ นะครับ จะเป็นตะเกียงไซส์ใหญ่ ส่วนตัวนี้จะเป็นตะเกียงไซส์เล็ก เป็นของใหม่ ตัวนี้ถ้าเราซื้อมามือหนึ่งเนี่ยครับ เขาจะแถมเจ้าเคสตัวนี้มาให้ด้วย ก็คือ hard case เป็นเคสแข็งมาพร้อมกล่องเลยนะครับ เจ้าไส้ตัวนี้เป็นไส้ Coleman นะครับ หรือว่าเราเรียกกันว่าไส้เบอร์ ยี่สิบเอ็ด เอ นะครับ ค่อนข้างที่จะกระทัดรัดนะครับ แล้วก็ใช้งานเนี่ยได้ยาวนาน ถ้าเราเปิดสุดเลยครับ ปั๊มจนตึงแล้วเนี่ย เปิดสุดเลย จะใช้งานได้อยู่ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนะครับ ก็คือตัวเนี้ยเร่งสุดเลย สว่างที่สุด ใช้งานได้ เจ็ด ชั่วโมง แต่ถ้าเราปรับเป็นตัวหรี่แสงสลัวๆนะครับ จะใช้งานได้ สิบสาม ชั่วโมง ถือว่าเป็นตะเกียงที่ค่อนข้างคุ้ม ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง ตัวนี้มีจำหน่ายตามตัวแทน Coleman ทุกร้านเลยนะครับ เดี๋ยวตัวเนี้ยผมจะ ทดสอบ ปั๊มแล้วก็จุดให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าวิธีการจุดเจ้าตัว สองแปดห้า เอ ตัวนี้นะครับ มีวิธีจุดอย่างไร ตัวนี้ผมได้เติมน้ำมันเข้าไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะมาปั๊มลมกันนะครับ ปั๊มลมนะครับ แค่พอ ตึงมือนะครับ ไม่ต้องไปฝืน ให้มันแบบโอ้แน่นแน่นมากเลย อะไรอย่างเงี้ยครับ เอาแค่ตึงตึงมือก็ ให้แสงสว่างได้แล้วครับ ก็อยู่ราวๆสัก สามสิบถึงสี่สิบครั้งนะครับ อ่า ตัวเนี้ยจะจุดได้ สองวิธีด้วยกัน วิธีแรกก็คือ ถอดนะครับ ถอดเจ้าหมวกตะเกียงออกแล้วก็ถอดโป๊ะออก เห็นท่อเจนข้างในไหมฮะ ตรงกลาง อ่า ก็เอาไฟแอหัวพ่นไฟครับ ไปลนที่ท่อเจน พอท่อเจนร้อนแล้วเนี่ย มันจะไม่มีเปลวเปลวไฟลุกขึ้นนะครับ ถ้าเป็นเปลวไฟลุกขึ้นเนี่ย หมายความว่าท่อเจนเนี่ยมันยังไม่ร้อน มันก็จะมีไฟขึ้นทำให้หมวกเนี่ยเป็นเขม่าวดำ แต่หมวกก็คือมันก็ไม่ได้ไหม้นะครับ สามารถเช็ดออกได้ คราวนี้ผมปั๊มไปตึงแล้ว ลักษณะการจุดก็ ไฟแช็กนะครับ ข้างใต้โป๊ะเนี่ย เขาจะมีรู มีรู อ่า มีรูให้ให้เอาไฟแช็กเนี่ย ลอดเข้าไปนะครับ เราก็จะต้องทำการปล่อย อ่า จุดไฟไว้ก่อนครับ จุดไฟรอไว้ จุดไฟรอไว้ในนี้ครับ แล้วก็เปิดวาล์ว เอาไฟไปล่อน้ำมันนะครับ แต่ถ้าแบบนี้มันจะบึ้บครับ เพราะว่าท่อเจนมันไม่ร้อน นี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้ นี่นะครับ พอจุดแล้วเนี่ยจะให้แสงสว่างที่ เขาเรียกว่าไง อ่า แสงอุ่น นะครับ ไม่แยงตาแสงนวลสวย ด้วยที่ว่าเป็นน้ำมันเบนซินขาว ตัวนี้ผมใช้เป็นน้ำมันเบนซินขาวนะครับ ไม่มีกลิ่น ไม่มีสี แต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยยังไม่เคยใช้เบนซินขาวเหมือน เอ้ย ยังไม่ใช้เบนซินเก้าห้าเหมือนกันนะครับ เพราะว่าคิดว่าในส่วนความคิดส่วนตัวนะครับ มันอาจจะมีกลิ่นเวลาเผาไหม้ ผมก็เลยไม่ไม่ได้ใช้ ก็ใช้เป็นเบนซิน อ่า เบนซินขาวแทน สำหรับความสว่างนะครับ เจ็ดร้อย ลูเมนครับ อันนี้คือหรี่ ถ้าสำหรับผมเนี่ยได้ใช้งานนะผมจะใช้แสงอยู่ประมาณนี้ฮะ อ่าก็เพียงเพียงพอแล้ว นี่นะครับ อ่า ถ้าเราดูว่าแสงมัน ไม่ค่อยสว่างเราสามารถปั๊มลมได้อีกนะครับ ตะเกียง ยิ่งมีแรงดันนะครับ แสงก็จะเพิ่มขึ้นอีก แล้วก็ใช้ได้นานกว่าเดิม เป็นไงครับ สว่าง อ่าเรา เอาประมาณนี้เนาะบรรยากาศได้แบบสลัวสลัวเนาะ ไส้ของ Coleman นะครับ จะค่อนข้างที่จะให้แสงที่เป็นสีนวล ไม่ออกส้ม จะได้บรรยากาศมากครับเวลาเราไปแคมปิ้ง แล้วก็ การบำรุงรักษาตัวเนี้ยส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ก็หลังจากใช้ก็ทำความสะอาดเช็ดถูนะครับแล้วก็ เช็คระบบลม ว่ามีการติดขัดไหมแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมยังไม่เคยแกะมาซ่อม หรือมาล้างอะไรเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมใช้มาประมาณสองปีแล้วก็ยังไม่เคยเจอปัญหา นะครับ ยังไงก็ ถ้าเพื่อนๆสนใจ ตัวเจ้าตะเกียงสองไส้ สองแปดห้า เอ นะครับ ตัวถังเทา Duo Fill ก็ลองไปเลือก ซื้อหากันได้นะครับ เพราะว่าตะเกียงตัวนี้ข้อดีของเขาคือแถมเคสมาให้ด้วย แล้วก็จะมีกรวยเติมน้ำมันมาให้ด้วยครับในกล่อง ผมว่าถ้าสำหรับสายแคมปิ้งใช้งานเนี่ย ตัวนี้ก็เหมาะครับราคาไม่ได้แพง จับต้องกันได้ครับเป็นตะเกียงรุ่นใหม่ไม่ต้องคอยบำรุงรักษาเยอะ ใช้กันยาวๆครับผม ส่วนเดี๋ยว รอชมเจ้าตัวนี้นะครับ ตะเกียงน้ำมัน North Star นะครับ จาก Coleman เหมือนกัน ใน อี พี รีวิวหน้านะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆที่กำลังหาข้อมูลนะครับผมก็ฝาก เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้กับช่องชีวิตติด Camp ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ